เสียงสวรรค์ VBTS ได้รับการสวมมงกุฎให้เป็นไอดอลที่มีทักษะการร้องที่โดดเด่นที่สุดในแอปยอดนิยม สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มวีหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ปัจจุบันนี้วง BTS นะคะมีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป สหรัฐอเมริกา สามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลกจริงๆค่ะ ไม่ว่าพวกเขาจะเปิดตัวเพลงไหน หรือเปิดตัวอัลบั้มไหนนะคะ ก็สามารถสร้างสถิติกันรัวๆล่าสุดเลยนะคะ วง BTS ได้ปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Butter Butter นะคะ ได้สร้างสถิติใหม่กับยอดวิวบน YouTube นะคะทะลุ 10 ล้านวิวเร็วที่สุด ใช้เวลาเพียง 13 นาทีด้วยกัน และการเปิดตัวมิวสิก video เพลง Butter นะคะ ได้มียอดรับชมประมาณ 108.2 ล้านครั้งใน 24 ชั่วโมงแรก เพลง Butter นะคะ มียอดรับชมทะลุกว่า 200 กว่าล้านการรับชมไปเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดเลยนะคะ BTS ได้รับรางวัลจากเวทีระดับโลกอย่าง Billboard Music Award 2021 ได้คว้ารางวัลกลับบ้านถึง 4 สาขาที่เข้าชิงด้วยกัน VBTS นะคะได้สวมมงกุฎให้เป็นไอดอลที่มีทักษะการร้องที่โดดเด่นที่สุดในแอปยอดนิยม VBTS เขามีความสามารถในการร้องเพลงหลายแบบกับเสียงต่ำที่นุ่มลึกนะคะ เขาร้องเพลงเก่งเสมอ เขามีทักษะในการร้องเพลงที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีเสียงที่กว้างเมื่อเร็วๆนี้นะคะวีได้รับโหวตให้เป็นไอดอลชายที่มีทักษะการร้องเพลงที่โดดเด่นที่สุดในแอปโชว์ไอดอลเขาเป็นตัวเลือกยอดนิยมนะคะและติดอันดับไอดอลอีก 80 คนนะคะที่ครองตำแหน่งการสำรวจความคิดเห็นนะคะตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมถึงวันที่ 26 พฤษภาคมและมีผู้ลงคะแนนกว่า 91,000 คนนะคะและก็ได้มีการลงคะแนนให้วีนั้นได้รับคะแนนถึง 53,000 คะแนนตามลำดับนี้นะคะทุกคนจะได้เห็นว่าสมาชิกวง BTS ก็ติดผลโหวตด้วยเช่นกันนะคะ V ได้อยู่ในอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 คือจิมิน อันดับ 3 จงกุ๊ก อันดับ 4 พี่จิน อันดับที่ 6 เจโฮป อันดับที่ 7 ชูก้า และอันดับที่ 9 RM Leader นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการโหวตไอดอลที่มีทักษะการร้องเพลงที่โดดเด่นที่สุดนะคะในแอปโชว์ไอดอลนั่นเองซึ่งก็มีเหล่าคนดังหลายคนเลยนะคะในด้านการร้องเพลงและดนตรีที่ยังได้กล่าวชื่นชม VBTS ถึงเสียงร้องนะคะบาริโทนถือว่าเป็นเสียงของ V นั้นก็มีส่วนที่สำคัญที่สุดในการร้องเพลงของ BTS หนุ่ม V นะคะเป็นที่รู้จักในการร้องเพลงที่ไพเราะเสียงต่ำนุ่มลึกในแง่ของเสียงนะคะและมีเสน่ห์ของเขาก็เติบโตอย่างต่อเนื่องเหล่าแฟนๆนะคะต่างก็ขนานนามว่าเป็นนักร้องที่ดีที่สุดและเป็นหนึ่งในนักร้องที่ดีที่สุดในวงการเคป๊อปเขาได้กลายเป็นนักร้องที่แฟนๆนั้นต่างภูมิใจในตัวเขาเป็นอย่างมาก
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ